เรื่องมันเกิดมาอย่างไงขึ้นครับที่เราโดน
อ๋ อ
ถามเรื่อง
ซาแซง
ที่เราไปแจ้งความ
ล่าสุดที่ไปแจ้งความ
ไปแจ้งความด้วย
ที่
ซาแซงอะค่ะ
เหรอ
ที่ไปแจ้งความจริงๆคือเมื่อหลายเดือนที่แล้วหรือเปล่านะที่หนูเคยสัมภาษณ์ไว้อะค่ะคือก็รู้ว่าตัวเองว่ามีคนตามไปถึงคอนโดอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ซึ่งหลิงก็มอบอำนาจให้ทางช่องไปจัดการแล้ว
อ๋อ
5 รายนี้คือกลุ่มเดียวกัน
ใช่ ก็น่าจะเป็นกลุ่มเดียวกันนะคะใช่
เห็นคุณตำรวจบอกว่า
สิ่งที่เราโดนกระทำคืออะไรบ้าง
อะไรนะคะ
เรา
สิ่งที่เราโดนกระทำต่างๆคืออะไรบ้างคุกคาม
ก็เท่าที่ทราบมาก็คือ โดนตามรถ อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ อาจจะแอบ
บ้าน
ใช่แอบตามมาถึงพื้นที่ส่วนตัว อืมประมาณนี้ค่ะ
มีพฤติกรรมไหนที่เรารู้สึกว่ามันรุนแรงมากเลยอ่ะ
จริงๆถึงพื้นที่ส่วนตัวหลิงก็รู้สึกว่ามันรุนแรงมากเกินไปแล้วใช่
ก็
คือ
ค่ะ
คือ
ล่าสุด
ใช่ค่ะ
ล่าสุดเห็นว่าคือคนขับรถก็คือถูกไล่ออกไปแล้วเพราะว่าเขา
คนขับรถของออมมี
มีคนขายข้อมูลให้กับ่ซาแซง
ใช เท่าที่ทราบมานะคะจริงๆคือ อันนี้ก็ต้องรอน้องออมเป็นคนชี้แจงเพราะว่าตอนนี้มันก็มี คนที่ต้องรับผิดชอบฝั่งนี้เขาเรียกว่าอะไรทนายเหรอหรือว่าทางช่องเขารับผิดชอบอยู่แล้วแต่ว่าเท่าที่ทราบมาก็คือน้องออมก็ ไล่คนที่ส่วนเกี่ยวข้องออกแล้วใช่
อย่าง
เพราะว่า
ค่ะ
ที่เราตอนที่เราอยู่ด้วยพฤติกรรมเขาเป็นยังไงบ้าง
อืมจริงๆหลิงก็ไม่ได้ไม่ค่อยได้อยู่กับคนรถ ของน้องออมนะคะใช่ก็ไม่ได้สนิทค่ะแต่ว่า ดูภายนอกก็ดู ปกติไม่ได้แบบไม่ได้มีอะไร
น้องออมมีเครียดมีกดดันอะไรไหมครับเพราะมันเป็นคนใกล้ตัวด้วยแล้วเป็นคนที่ไว้วางใจด้วยแต่ว่าก็กลับถูกขายข้อมูลสำหรับเรื่องนี้อะไร
อืม ใช่จริงๆก็แอบเป็นห่วงน้องออมหมายถึงว่าคือเราก็แชร์กันทุกเรื่องว่าเออช่วงนี้เกิดอะไรขึ้นบ้างก็รับรู้แล้วว่าเออน้องออมก็มีกังวลคือมันใครที่โดนมาก็คงกังวลแล้วก็เครียดแหละที่โดนคนใกล้ตัวทำแบบนี้เขาก็คงแบบเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นน่ะค่ะใช
ในตัว
ให้
่
หลิงเอง
กำลังใจออมยังไงบ้าง
คะหลิง
ให้กำลังใจออมยังไงบ้างเห็นว่าเครียดอยู่เหมือนกัน
ใช่ตอนนี้จริงๆตอนนี้น้องออมดีน้องออมดีขึ้นน่ะค่ะหลิงก็ให้อาปูไงอาปูชิคเก้นมาเยียวยาจิตใจ
อืมแต่ว่าส่วนตั่วคือออมนอกจากไล่ออกแล้วก็ดำเนินคดีกับคนนั้นด้วยไหมครับเพราะว่าข้อมูลของเราก็เหมือนเขาก็โดนไปขายด้วย
ใช ใช่ ใช่ก็อาจจะมีส่วนนี้ก็ต้องให้น้องออมมาชี้แจงแล้วก็ส่วนน้องออมก็มีมอบอำนาจให้ทางช่องด้วยค่ะ
ทางช่องเหมือนกันใช่ไหมครับ
ใช่ให้เขาดำเนิ
ของหลิงยังไม่ถึงกับ
น เรื่องนี้ต่อค่ะ
เจอปัญหาเหมือนออมใช่ไหมที่แบบคนขับรถ
แบบนี้ใช่ไหม
ทำเรื่องน่าตกใจมากเลย
อืมคือหลังจากเรื่องลิหลิงก็มีคุยกับคุณรถเพิ่มเติมด้วยว่าเออมีเกิดเห็นเพราะว่าพอคุณรถอยู่ด้วยกันก็จะมีการพูดคุยกันก็ เออก็ทราบคร่าวๆค่ะแล้วก็ถามว่าเออได้ทำไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็พูด หมายถึงว่าบอกความแบบ
ความจริง
ไม่ได้ความจริงว่าเออห้ามนะไม่ได้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนนี้มาตรการในการดูแลตัวเองอะค่ะของทั้งสองคนเข้มข้นขนาดไหนคะหลิง พอเจออะไรแบบเนี้ย
พอเรื่องนี้ พอเรื่องนี้ออกก็มีเขาเรียกว่าบอดี้การ์ดเข้าทันทีเลย
อ๋
อ๋อก็คือจ้างบริการ
จริงๆ
อ
เพิ่ม
จริงๆไม่ถ้าชีวิตประจำวันไม่ถึงกับมีบอดี้การ์ดขนาดนั้นคือหลิงกับน้องออมยังใช้ชีวิตปกติอยู่ค่ะแต่ว่าพอ
ครับ แต่พอเจอแบบ
มางานอะไรอย่างเงี้ยค่ะทางผู้จัดหรือว่าทางช่องหรือว่าเวลาเราออกไปต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็มีคนที่มาดูแลความปลอดภัยเราเพิ่ม
พี่หลิงมันเกิดการระแวงมากขึ้นไหมเพราะว่าทุกย่างก้าวของเราตอนนี้มันต้องระวังมากขึ้นเรื่อยๆเพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น
อืมจริงๆถามว่ามีไหมก็มีค่ะใช่ อืมแต่ว่า ก็ไม่รู้จะทำยังไง
อืม
ใช่มันก็ได้แค่แบบ ระวังตัวให้มากขึ้น แล้วก็ ถ้าจับได้ก็จะดำเนิน
คดี
คดีใช่
เพราะว่าแต่ละคนที่เราเดินผ่าน
เราเสียใจไหม
แบบ
เสียใจไหมที่
เสียใจไหมกับที่
เสียใจ
โดนแบบนี้เพราะว่า
มัน เกิดเรื่องแบบนี้กับเรา เพราะว่ามัน
เพราะมันเป็นของที่เราไว้ใจ
เป็นคนที่เป็นแฟนคลับเป็นอย่างเงี้ยพี่หลิง
คนใกล้ตัวเราอะไร ถ้ามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นกับหลิง
อืม เสียใจสิเพราะว่าคนใกล้ตัวหลิงก็คือหลิงให้ใจเต็มร้อยอยู่แล้วใครที่แบบว่าเราให้ใจไปแล้วเขาแบบ ทำอย่างงี้กับเราเราก็เสียใจใช่
โอเคเดี๋ยวคำถามเดียวเลย อ่ะโอเคค่ะคำถามสุดท้ายหลิงอยากบอกอะไรถึงซาแซงถึงคนที่ทำอะไรที่แบบคุกคามเนาะเกินความพอดีกับทั้งหลิงทั้งออมอะคะลูก
อืมก็อยากจะฝาก อะไรดีอะจริงๆอยากให้หยุดการกระทำแบบนี้ซึ่งเราก็ ออกมา action ชัดเจนแล้วว่าถ้าจับถ้าเจอแล้วเราก็จะดำเนิน
คดี
คดีนะคะก็เพราะฉะนั้นใครที่แบบ ยังตามอยู่ก็วอนให้หยุดเลยดีกว่า อืมเวลาทำงานเราก็เต็มที่กับแฟนๆทุกคนจริงๆหรือว่าใครที่ อืมใครที่ไม่ชอบเราก็อย่าทำแบบนี้เลยมันแบบทำร้ายจิตใจ ของศิลปินมากๆอืม
ไม่มียอมความใช่ไหม
ไม่มียอมความค่ะ
เออสู้ถึงที่สุด
ใช่ สู้จนถึงที่สุด
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ